งานนี้ของแปลกเยอะ เห็นผู้ชายที่นั่งข้างหลังผมนี่ไหมครับ ถ้ามองไกลๆจะเหมือนโรโบคอป ที่นั่งดีดกีตาร์อยู่ข้างหลังนะครับ เขา มีผลงานของตัวเองนะครับ แล้วก็ ผมในสายตาผมเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่กล้าแล้วก็มีสไตล์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ เป็นผู้ชายที่ไว้ผมแล้วจะไม่หล่อ ถ้าโกนผมแล้วสุดยอดครับYAMINครับ YAMIN เชิญครับ สุดยอดครับสไลด์กีตาร์ให้ฟังครับ
ขอบคุณพี่นกนะครับที่ให้เกียรติผมนะครับพี่นกชอบถ่อมตัวว่า ไม่เก่ง ครับ จริงๆในสายตาผมพี่นกเป็นคนที่ถ้า เล่นกีตาร์ได้ขนาดนี้ต้องผ่านการซ้อมมาอย่างหนักหน่วงมากถึงจะเก่งได้ขนาดนี้ แต่ว่าเรื่องความเก่งเนี่ยยกไว้ก่อนเพราะว่านักดนตรีถ้าอยากเป็นนักดนตรีที่เก่งก็ต้องฝึกแบบนี้ครับแต่ว่า ความเก่งเนี่ย มันไม่เท่ากับความน่าจดจำ พี่นกเป็นศิลปินที่น่าจดจำครับ
เอาดูว่ากี่โมงแล้ว ขอบคุณนะครับมิ้นเชิญครับ
ขอบคุณพี่นกครับ
ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ ฉันรู้ตัวฉันดี ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ เธอรู้ดี ฉันยังรักเธอ รักเธอรักเธอ ผู้หญิงที่ไหนฉันไม่มี ทุกวันฉันร้องเพลงบลูส์ กีตาร์ของฉันมันก็บลูส์ ทุกวันฉันร้องเพลงบลูส์ กีตาร์ของฉันมันก็บลูส์ มีแต่เธอกับบลูส์ที่เข้าใจ ผู้หญิงที่ไหนฉันไม่รู้ อย่าไปฟังใครก็พูดกัน รักฉันแล้วเธอต้องมั่นใจ ไอ้คนที่มันแอบชอบเธอ มันอยากเห็นเราต้องแยกทาง โปรดหันมาฟังฉันบ้าง เพราะฉันอยากให้เธอรู้ ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ ฉันรู้ตัวฉันดี ฉันยังรักเธอรักเธอรักเธอ ผู้หญิงที่ไหน ฉันไม่มี ไม่มี ขอบคุณครับ ฉันยังรักเธอรักเธอรักเธอ ผู้หญิงที่ไหนฉันไม่มีไม่มี ทุกวันฉันร้องเพลงบลูส์